มาครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Thanakorn FR75 วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมฟรีไฟนะครับ วันนี้เปิดตัวแบบแปลกกันหน่อยนะ เพราะว่าเกลียดตรงนี้ แหลกแหลกแหลกว่ะ นี่ผมได้ skin ปืนมาเยอะแยะเลยนะครับ ว่าผมไปสุ่มมาแล้วก็ได้ชุดนี้มาด้วย เป็นไงเท่ไหมเพื่อนๆ อุ้ย พัดไม่ไปอีกแก เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอา ไม่ได้โปรอะไรเพื่อนๆ มันแหลกอ่ะ มันแหลกนะทุกคนผมไม่ได้โปรนะ โหแหลก อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย วันนี้วันศุกร์นะผมไม่ได้ลงไปเพราะว่าลืมลงคลิปนะทุกคน วันนี้ก็จะ กลายเป็น3คลิปเลยนะครับ โอเคทุกคน เพื่อนนัดหัวไป วันนี้ เลยนั่นดีนั่นแหละนั่นแหละ เอาแล้วปืนสกาล่ะโห มันน่าจะไม่มีเนาะ โอ้จบเลย ผมว่าจะมาทำภารกิจเนาะ ประจำวันที่มันจะได้สกาบวก อัตราในการยิงสองอ่ะ สกาที่มันเป็นแบบรูปโจเซฟอ่ะเนาะเพื่อน แต่มันไม่มีสกาไง จบเลยหรือว่ามันเอาปืนอะไรสังหารก็ได้นะ เดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีนะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลงต่อเนื่องเลยเนาะคลิป โอ้ไม่หัวว่ะไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลย นี่ กดไม่ลงอีกแล้วขนาดมันดาวนะเนี่ย โอ้วะ โอ้โห เพื่อจัดการแบบ ที่แบบ เราไม่เอ้ยเรา MVP เอ้ยไม่ใช่ สังหารโอ้โหเราสังหาร2เพื่อนสังหาร3เนี่ย โหเพื่อนโหดนั่นเนี่ย เดี๋ยวผมใช้ AK ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่าผมเล่น AK โหดไหมนะ ตอนช่วงนี้ผมยิงหัว AK บ่อยมาก ไม่ได้โมนะเพื่อนๆ AK มันงัดหัวยากก็จริงอ่ะ มันงัดหัวยากนะทุกคน ต้องเซียนอ่ะ ต้องซ้อมทุกวันนะครับ โอเค อยู่ไหนเอ่ย มันแน่ รู้นะว่าอยู่ไหน ขอใช้ลูกซองแล้วกันนะ นี้บอกจะมาใช้ AK ก็จริงแต่เอ้ย แล้วมันคือแบบ ของงัดหัวหน่อย โอ้ งัดหัวไม่ติด โอ้เพื่อน โอ้โห ไม่ได้งัดหัวเลยครับ เพื่อนจัดการได้หมดเลยอะ โอ้โห ไม่ได้มีไฮไลท์อะไรเลย วันนี้นะครับไม่มีไฮไลท์เลย โอ้ ไม่ไหวลีไม่ไหวลีไม่มีไฮไลท์เลยนะ อุ้ยนั่งตั้งไม่ติดว่ะ สงสัย อันนี้เนาะ โทรศัพท์ไม่แรงโอ้ย อุ้ยแหลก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  ตอนนี้ผมลนไปหมดแล้วน่ะ เป็นไหนวะ โอ้ย สถานการณ์อย่างนี้เอ้ย ตายแน่ตายโอ้ย เราจะไม่ตายเราจะไม่ยอมตาย ไม่ยอมตายเฮ้ย ไม่ยอมตายเว้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยเราหน่อยโอ้ เกิน ยิงหัวด้วยโหไม่ได้โชว์ไฮไลท์เลย มีไฮไลท์เลย นะครับทุกคน โอ้โห ก็ชนะนะครับ โอเคนะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย